สวัสดีค่ะวิวจากช่อง Win Will Story Channel นะคะ วันนี้กลับมากับช่วงเทศกาลติวสอบ อี พี ที่ สาม ในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรับชมกันแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ อย่างนั้นไปเริ่มกันเลยค่ะ
อ๋อลืมไปอ้าวแบตเตอรี่เหลือตกลง
นี่คือโจทย์ที่วิวได้เอามานะคะ เขาให้วงกลมเกี่ยวกับ same vowel sound นะคะ เสียงสระที่มันเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นข้อหนึ่ง bat bug มันเสียงไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ sad ข้อนี้ก็วงกลมได้เลยค่ะ อาจจะติดไม่ชัดนะคะ ข้อที่สอง king ring kite nice ข้อนี้ก็ต้องเป็น ring อยู่แล้วค่ะ ข้อที่สาม cook look cock pork ข้อนี้ก็ look ค่ะ ข้อที่สี่ bed clean great bean ข้อนี้ยากหน่อย ข้อนี้ก็ great ค่ะ เสียงสระที่เหมือนกันไม่จำเป็นต้องตัวหลังเหมือนกันนะคะ ต่อที่อันนี้ อันข้อนี้เขาให้วงกลมเกี่ยวกับตัวท้ายที่เหมือนกันค่ะ จะไม่เหมือนเมื่อกี้แล้ว อันนี้จะเป็นเรื่องตัวท้ายนะคะ bird ลงท้ายด้วย d ดูก็เป็น heart ค่ะ ball ลงท้ายด้วย double L ก็ต้องเป็น pool cat ลงท้ายด้วยตัว T hat van อะไรเอ่ย pin back ข้อนี้ต้องดูสองตัวด้านหลังนะคะ duck ถ้ามีตัวเดียวที่มันคล้ายกัน อย่าลืมดูสองตัวด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่ง Which one has the same sound ข้อใดมีเสียงที่เหมือนกันนะคะ คล้ายๆกับที่วงกลมที่วิวได้ทำไปนะคะ sand sing cook book goat good นี้ก็ cook book ข้อที่สอง Which word had the final sound like the word sing ข้อใดมีตัวท้ายคล้ายกับ sing นะคะ ก็คือตัว G ค่ะ ตัว G ก็ต้องเป็น big ค่ะ ต่อไปที่ข้อที่สองนะคะ เขาถามว่า which word had the final sound like the word sing นะคะ ข้อนี้มีข้อที่คล้ายกันสองข้อก็คือข้อ B กับข้อ C นะคะ แต่ถ้ามันคล้ายกันแบบนี้เราต้องดูสองตัวหลังค่ะ สองตัวหลังของ sing คือ N กับ G ข้อนี้เลยต้องตอบ bing ค่ะ ข้อต่อไปที่ข้อที่สามนะคะ Which one has different vowel sound ข้อใดมีเสียงสระที่แตกต่างกันนะคะ Go to ข้อนี้เหมือนกัน Sun moon ข้อนี้ไม่เหมือนก็กาได้เลยค่ะ ข้อต่อไปที่ข้อที่สี่ Which one had the final sound like the word lock lock ถ้า lock อะไรดี เราก็ดูจากตัวหลังได้เลยนะคะ เขาบอกว่า final sound ก็ต้อง dog ค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ Which one has same vowel sound ข้อใดมีเสียงที่เสียงสระที่เหมือนกันนะคะ Jim Joy ไม่ใช่แล้ว Hide Hood ไม่ใช่แล้ว Sand Hand ข้อนี้ก็ใช่เลยค่ะ ค่ะ มาต่อที่ข้อต่อไป ข้อที่ ยี่สิบหก มันอาจจะข้ออาจจะไม่ได้ต่อกันนะคะ A เขาถามว่า How are you? B เขาก็ควรตอบว่า I'm a student ไม่ใช่แหละ I'm in P two ไม่ใช่ I'm good ข้อนี้ค่ะ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด A ถามว่า How old are you? B ก็ต้องตอบว่า I am eight years old ข้อที่ ยี่สิบแปด Bob บอกว่า Nice to meet you, Paul. Paul บอกว่า Nice to meet you too. Too แปลว่าเช่นกันด้วยกันนะคะ ต่อกันที่ข้อ สิบเอ็ด นะคะ Which picture matches the sentence "It has long neck"? ข้อใดมีคอที่ยาวนะคะ ดูจากรูปภาพนี้ก็ง่ายมากเลยค่ะ ก็ต้องเป็น giraffe ข้อที่ สอง I go to school by motorcycle. Motorcycle นะคะ ดูเลยอะไรคือมอเตอร์ไซค์ก็ รูปนี้ค่ะ My mother and father อะไร อันนี้เขากำลังทำอาหารอยู่นะคะ อันนี้ต้องเป็น cook dinner He is a อยู่บนเครื่องบินค่ะ Pilot ข้อที่สิบห้า I have a toothache. You should go to see the ฉันปวดฟัน ปวดฟันก็ต้องไปหา dentist หรือว่าคุณหมอนะคะ I have a headache. Sorry to hear that. You should go to see the เราไม่ต้องไปอ่านข้อมูลอะไรมากนะคะ Headache ก็คือปวดหัว ปวดหัวต้องไปหา doctor หรือคุณหมอนั่นเองค่ะ ต่อค่ะที่ข้อ สิบเจ็ด อันนี้มันไม่ได้เรียงข้อนะคะ My father is a police officer. He work in a พ่อเป็นตำรวจเขาก็ต้อง work ดูคำที่เหมือนกันนะคะ Police officer ก็ต้อง police station ค่ะ ข้อที่ สิบแปด My mother is a nurse. เขาถามว่า nurse ก็ต้องคู่กับ hospital เลยค่ะ ไม่ต้องไปอ่านประโยคยาวนะคะ มาดูที่ใจความสำคัญหลักๆ My sister is she is seven years old. ถ้าอายุเพียงเจ็ดขวบ จะโอได้ไหมแก่ก็ไม่ได้นะคะ จะ new ไม่มีใครใช้คำนี้นะคะ ต้องเป็น young ค่ะ ก็คือยังหนุ่มยังเด็กยังสาวอยู่นะคะ ข้อที่ ยี่สิบ We จุดจุด when we are sad เราจะทำอะไรเมื่อเราเสียใจ ถ้า smile ก็ไม่ได้ เราไม่ยิ้มหรอกค่ะ เราต้อง cry เราจะร้องไห้นะคะ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ A ถามว่า What day is today? B ก็ต้องตอบว่า today คู่กับ today นะคะ Today is Wednesday หรือถ้ามันคล้ายกันก็ต้องอ่านก่อนนะคะ นี่คือ Wednesday อันนี้ windy ก็ไม่ใช่ ส่วนข้อที่ ยี่สิบสอง ค่ะ It is an animal. It lives in the water. It don't have leg. What it is? อยู่ในน้ำนะคะ แล้วก็ไม่มีขาด้วย อันนี้คงรู้แล้ว Monkey ไม่ได้อยู่ในน้ำ Tiger ไม่ได้อยู่ในน้ำ Fish อยู่ในน้ำนะคะ ข้อที่ ยี่สิบสาม ค่ะ It is an animal. It has two legs. It eats both of animal and plants. มีสองขานะคะ กินสัตว์แล้วก็พืช มีสองขาคืออะไรได้เอ่ย อันนี้ก็ต้องเป็น it is duck ค่ะ duck มันมีสองขานะคะ แล้วก็มีปีก ข้อที่ ยี่สิบสี่ A Could you pass me the pencil, please? B Here you are. A ควรตอบว่าอะไรดี เขาถามเขาบอกว่าขอดินสอหน่อย A ก็ควรจะขอบคุณ ยินดีด้วย หรือว่า bye bye ก็ต้องขอบคุณหรือว่า thank you นะคะ ข้อที่ ยี่สิบห้า May I go to the toilet, please? ขอไปได้เข้าน้ำได้ไหม ดูคำว่า toilet คล้ายๆกันนะคะ แต่ถ้ามีคำสองคำที่คล้ายกันก็ต้องดูอีกอันหนึ่ง B ใช่ไหม The toilet is clean ก็ไม่ใช่ A ใช่ไหม The toilet is next to the library ข้อนี้ใช่ก็กาได้เลยค่ะ ต่อที่ข้อที่ ยี่สิบเก้า นะคะ Tom จุดๆแอนนาบอกว่า Yes, I am. ทอมควรบอกว่าอะไร What is your name? ก็ไม่ใช่ How old are you? ไม่ใช่อยู่แล้วค่ะ Are you hungry? ก็ใช่ค่ะ เธอหิวไหมก็ตอบว่า ฉันหิวค่ะ ข้อที่ สามสิบ A บอกว่า goodbye B คุณบอกว่าอะไร Goodbye, see you later. พรุ่งนี้ก็จะถึงวันสอบแล้ว อย่าลืมติวสอบกันเยอะๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้วิวขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้วิวขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ